สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee ครับวันนี้ผมก็จะพามาดู 7 Easter Egg ใน Map Work at a Pizza Place นะบางอันก็อาจจะเป็นที่ที่เขาซ่อนหรือบางคนอาจจะยังไม่รู้ทำมาเดี๋ยวผมจะพามาดู Easter Egg ทั้ง 7 ที่ใน map นี้นะครับนะไปเดี๋ยวเราไปดูที่แรกกันเลย ที่แรกนะครับจะอยู่ตรงเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับนะซึ่งหลายคนก็ถ้ามองมาจะมีเลขตรงนี้ครับหลายคนอาจจะสงสัยส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นใหม่ที่แบบสงสัยว่าเออเลขตรงนี้มันคือเลขอะไร มันก็คือเลขที่พิซซ่าถูก Delivery ไปแล้วทำนะว่าพิซซ่าถูก Delivery ไปแล้วกี่ครั้ง อย่างอันนี้ก็คือพิซซ่าถูก Delivery ไปแล้ว 69 กล่องนะครับนะ ถ้าใครเล่นเป็นเวอร์ชั่นเก่าอ่ะ ก็มันก็จะมีบอกอยู่ว่าเซิร์ฟนี้ Delivery ไปแล้วกี่กล่องอะไรประมาณนี้นะ ก็อันนี้ก็ไม่เชิง Easter egg อ่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูที่ที่ 2 กันเลยดีกว่า ที่ที่2นะครับจะอยู่ใกล้ๆที่แรกเลยครับ แต่ว่าจะอยู่ข้างนอกนะครับนะ อันนี้คือที่แรกที่เราเพิ่งพูดถึงเมื่อกี้นะครับนะ อันนี้คือที่ที่2ครับก็คือเราเปิดหน้าต่างได้ตูกมาแล้วก็ออกมาเลยนะครับนะ แล้วก็จะมีกำแพงนี้ครับ เราสามารถเข้าไปได้นะครับ ซึ่งกำแพงนี้ก็คือกำแพงลับ และจะมี รูปภาพบอกว่า ช่วยเก็บอันนี้เป็นความลับได้ไหม อย่าบอกใครนะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องพิเศษ เพราะเราสามารถเห็นได้ทั้ง3ห้องเลย คือสามารถเห็นห้องแคชเชียร์ ห้องครัว แล้วก็ห้องเก็บ พิซซ่า แพ็คพิซซ่าได้พร้อมกันใน3ห้อง แล้วก็เหมือนมีตู้กดน้ำด้วย ซึ่งก็กดไม่ได้เห็นไหมลองกดดูแล้ว แต่ก็เจ๋งดีมีที่แบบนั่ง เหมือนประชุมอะไรอย่างนี้ นั่งคุยกันอะไรตรงนี้ได้ อันนี้ก็ดูข้างหลังเตาได้ แต่ถ้าเราออกไปเราก็จะไม่เห็นนะ นี่ ก็เจ๋งดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้จัดการแล้วแบบแอบส่องแบบ พนักงานของเราเราก็แอบดูตรงนี้ได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งดี ไป งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่3กันเลยดีกว่า ต่อไปที่ที่3ครับ ก่อนจะไปที่ที่3ก็คือเราต้องเปิด swimmable water ก่อนครับ ถ้าเกิดว่าตอนแรกทุกคนอาจจะปิดไว้อย่างนี้เห็นไหม มันก็น้ำมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วก็เข้าไปว่ายไม่ได้ เราต้องเปิดมันก่อน เราถึงจะว่ายได้เห็นไหม แบบนี้ อย่างนี้ต้องให้เป็นอย่างนี้ ให้น้ำมันใสๆ อย่างนี้ ให้เราเปิดเอาไว้ พอเปิดแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่3กันเลย ที่ที่3จะอยู่ใกล้ๆโรงงานของซัพพลายเออร์นะครับนะ ซึ่งก็ ให้เราขับมาตรงโรงงานใช่ไหม แล้วเราก็ขับมาฝั่งซ้ายตรงนี้ แล้วเราก็ลงไปข้างล่าง จริงๆเอารถไปเลยก็ได้ เอารถไปเลย แถวๆนี้จะมีถ้ำอยู่นะครับนะ ซึ่งก็คือตรงนี้ แล้วก็ลงไปดูได้ว่า ในนี้มีอะไร นี่เข้ามาสักพัก ก็จะเจอกับช่องตรงนี้ ซึ่งข้างในนี้ก็มี ศพคนอยู่ตรงนี้ ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่ากลัว เป็นเหมือนกระดูกคนตายแล้ว แล้วก็ไม่มีอะไรแหละครับ ที่นี่ก็มีแค่นี้แหละ นะ มีแค่ศพคน ตายแบบเหงาๆ แล้วก็อยู่ใต้ถ้ำ ไปที่แอบเพื่อนอะไรประมาณนั้นมั้ง <laughs> งั้นนะ เดี๋ยวไปดูที่ที่4กันเลยดีกว่า ที่ที่4นะครับ จะเป็นเกาะตรงนู้นนะครับ ซึ่งก็คือร้านเราอยู่ตรงนี้ แล้วก็หันมาฝั่งซ้ายจะเจอกับ เกาะตรงนู้นนะครับนะ เราก็สามารถเอารถขับไป นู่นได้เลยนะครับนะ พอเราขับมาถึงแล้วมันจะเหมือนมีแบบทรายอยู่บนหัวอย่างนี้ เราก็สามารถกระโดดออกได้เลย เพราะไม่งั้นเราจะขึ้นไปบนเกาะไม่ได้ มาถึงเกาะแล้ว ถามว่าเกาะนี้มีอะไร มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็แค่แบบเหมือนเป็นเกาะร้างอย่างนี้ ซึ่งมีคนอาศัยอยู่ด้วย1คน เนี่ยกองไฟที่ยังเผาอยู่ ยังไม่ดับ แล้วก็มีคนนอนอยู่ตรงนี้ ซึ่งถ้าจะไม่ผิดเวอร์ชันก่อนเหมือนจะทำอะไรกับเขาได้ แต่ตอนนี้เหมือนเราทำอะไรกับเขาไม่ได้ เราได้แค่ดูเขานอนอย่างเดียวนะครับนะ เป็นบ้านร้างเหมือนที่เขาสร้างมา เขาติดเกาะนะ ก็แล้วทำไมเขาไม่หนีไปเกาะนู้นวะ งง แต่ช่างมันเถอะเขาอาจจะไม่รู้วิธีหนีเกาะก็ได้ งั้นเราไปดูที่ที่5กันเลยดีกว่า ที่ที่5จะเป็นเกาะใกล้ๆกับที่ที่4นะครับ ก็คือเกาะที่4 ตรงนั้นอะที่เราไปเมื่อกี้ อันนี้คือเกาะ ที่ที่5นะครับ ไป เดี๋ยวเราก็ ทำตามเหมือนเดิมเลยก็คือขับรถไป โอ้ รถดิฟเองเฉย ก็เกาะนี้ค่อนข้างใหญ่ น่าจะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในเกมเลยล่ะ เรามาถึงแล้ว เราก็ ตรงนี้ไม่มีทรายอะไรกั้น มีแค่เป็นทรายกำแพงนี้ แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็เป็นแบบ เกาะเหมือนกัน แค่แบบมันเหมือนจะมีแบบดีเทลแบบดีกว่านี้ ไม่แบบเหลี่ยมๆเหมือนเกาะเมื่อกี้ เกาะเมื่อกี้ต้นไม้เหลี่ยมๆนะ อันนี้ก็มีความแบบดีเทล มีแบบ ภูมิประเทศอะไรประมาณนี้ เราสามารถสำรวจได้ เกาะนี้ก็ใช่ครับ ไม่มีอะไรเหมือนกัน มีแค่ทางเข้าถ้ำตรงนี้ที่ประดับเฉยๆ ทำอะไรไม่ได้ เหมือนเป็นทางเข้าถ้ำ นี่ ถามว่าในนี้มีอะไรไหม ถ้าผมส่องไปก็รู้สึกจะไม่มีอะไร เราไม่สามารถเข้าไปในนี้ได้นะครับนะ แล้วก็ มีแค่นี้แหละตรงนี้ เราก็สำรวจดูได้มันมีอะไรบ้าง มันก็ไม่มีอะไรนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้สำรวจไป เอาไปซ่อนเพื่อนเหมือนเกาะที่4นั่นแหละ นะ ก็ไป งั้นเราไปดูที่ที่6กันเลยดีกว่า จุดที่6นะครับนะ ก็จะอยู่แถวแถวบ้านแถวแถว4ครับ จะมีเกาะใหญ่ตรงนู้น แล้วก็ขับไปดูได้เลย พอเรามาถึงแล้ว แล้วก็ สามารถสำรวจได้ เกาะนี้จะมีถ้ำข้างในที่เข้าไปได้ด้วยนะ แล้วก็ต้นไม้จะเหลี่ยมๆเหมือนเดิม ไม่ได้ดีเทลอะไรมาก น่าจะเป็นเกาะที่มานานแล้ว เราจะลองขึ้นไปดู นี่ไงถ้ำข้างล่าง เราจะลองเข้าไปดู ในนี้มีกล่องสมบัติ อู้ ได้เงินมา 1,500 <gasps> วิธีหาเงินแบบใหม่ แบบเร็ว โอ้โห ก็ถ้าใครได้เงิน 1,500 ฟรีๆ ก็มาเกาะนี้ได้นะครับนะ ประมาณนั้นแหละ เกาะนี้พิเศษกว่าเกาะอื่นเลยคือ เราเจอกล่องสมบัติและได้เงินมา 1,500 เหรียญ เยอะมากๆ แล้วก็น่าจะมีแค่นี้ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปสำรวจข้างบนดูกัน จากที่สำรวจข้างบนก็ธรรมดาไม่ได้มีอะไร ไม่มีอะไรเลย เป็นไม่มีอะไรอีกแล้วล่ะมีแค่ข้างล่างที่ได้เงินฟรี ก็ไปงั้นเราไปดูที่สุดท้ายเลยดีกว่าที่ที่ 7 จุดสุดท้ายนะครับ จุดที่ 7 นะครับ จะอยู่ระหว่างหลัง C1 กับ C2 ครับ ให้เราขับลงมาใต้น้ำเลยนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราจะเจอกับมันเป็นร้าน Krusty Krab ซึ่งเราสามารถกดปล่องไฟได้ และเราก็มาอยู่ในร้าน Krusty Krab นะ ถ้าผมจำไม่ผิด นี่ดูสิ เราสามารถคุยกับลูกค้าได้เหมือน Work at Pizza Place เลย เราก็สามารถ Would you like <laughs> อะไรเนี่ย Hello order when you are ready ไหนดูสิ Hey hey I'm starving. What's the biggest burger serve you have? That would be <laughs> อ๋อเนี่ยเหรอ Heart Attack ทำไมอันใหญ่จัง โอเค give me that โอเค ก็คล้ายๆ work at pizza place เลยแค่อันนี้ work at a burger place ประมาณนั้น อ่ะ Hello order when you are ready อ่ะ I'm starving อย่าบอกว่าจะถามเหมือนเดิม นั่นไง That would be heart attack burger ทำไมต้องมีเบอร์เกอร์แบบนั้นด้วย อ่ะ give me that อ่ะ เอาไป แล้วก็สามารถสำรวจดูได้ เซิร์ฟนี้มีแค่2คนเอง เราสามารถทำเบอร์เกอร์ได้ด้วยนะนี่เห็นไหม ก็เหมือนแบบ Work at Pizza Place อ่ะ จะลองทำดู อ่ะ Heart Attack นี่ต้องใช้เท่าไหร่นะฮะ ต้องใช้เนื้อกี่ก้อนอ่ะ เราก็สามารถทำอาหาร อู้มะเขือเทศไม่เอา นี่สุกก็เอาออกมา ออกมา เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวไม่ เอามา เอามา อย่างนี้ อ่ะ ก็ทำได้ อย่างนี้ อ่ะ เอาแค่นี้พอกันขี้เกียจ โอ้ โอ้ เอาผิด <laughs> เดี๋ยวนะ ชื่อปุ๊บ ช่าง ก็เป็นว่าถ้าใครว่างๆก็สามารถลองมาเล่นแบบนี้ได้นะคะ มันก็เหมือนทำพิซซ่าในแบบ Work at Pizza Place เลย แค่นี้ทำเบอร์เกอร์แค่นั้นเองครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้กัน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เรา ก็ถ้าใครอยากให้ผมทำ Easter egg แบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับ และถ้ามี Easter egg ไหนอีกที่ผมยังไม่ได้บอกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย